ควบคุมไว้โอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับนี้วิธีการเนี่ยเราจะ ต้องวัดเข้ามาข้างละ1 เซน นะข้างละ1 เซนเพื่ออะไรรู้ไหม เพื่ออะไร ลองตอบคุณหน่อยดิหัวหน้าห้อง
แต่
ว่าเข้ามา1 เซนเพื่ออะไรเนี่ย
ตีกรอบออก
เพื่อติดนิโต้
อ๋อติดโต๊ะ1 เซนเลย
ใช่ใช่
อ๋อ
วัดเข้า มาไม่มาสายครับลูก
ขึ้นรถไฟไม่ทันครับ ก็เลยต้องนั่งรถต่อแถวมา
โอเค วันนี้มาเรียนทันแล้วก็ถือว่าโอเคนะ อ่ะวิธีการเมื่อเราได้ ขนาดงานเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะติดกระดาษกาว ลงไป โดยวิธีการ ลอกกระดาษกาวเนี่ยก็คือให้เราดึงแบบนี้แล้วเราวัดที่ตัว กระดาษก่อนนะครับให้มันเกินมาประมาณสักฝั่งละ1 เซนก็ได้ นะ แล้วก็ติดไปตำแหน่งที่เราจุดไว้ แล้วเวลาเรารูดกระดาษเนี่ยพยายามจับจากตรงกลางเนี่ยออกไปข้างนอก อย่างนี้นะครับ จะติดด้านล่างด้านข้างอะไรก่อนก็ได้แต่ถ้าเราติดสมมติติดด้านล่างก่อนเนี่ยเราก็ต้องมาติดด้านบน ตามมานะครับ มันจะทำให้กระดาษเนี่ยไม่ขยับตัว นะ ติดไปตามตำแหน่งที่เราจุดไว้นี้ ให้ติดแบบนี้ทุกคนนะครับ นะ แล้วก็ด้านข้าง ถ้ามันดึงมากเกินไปเราก็เก็บ ขนาดงานเข้ามา เสร็จแล้วให้ใช้ตัว ด้านกว้างของนิโต้เนี่ย ลูบมันมาอีกทีเพื่อให้กระดาษกาวเนี่ยมันแนบชิดไปกับกระดาษของเรานะครับ แบบนี้คือการเซตพื้นที่กระดาษถ้ามันเกินออกมาข้างนอกให้เราม้วนกลับเข้าไปด้านหลังของกระดาษแบบนี้ นี่คือขั้นตอนที่1เมื่อกี้ครูบอกขนาดงานเท่าไหร่
แปด
6 คูณ 8 คูณ 8ตรงนี้ อ่ะใหญ่ไปแล้วกันครูตัดให้มันเหลือ6 คูณ 4แล้วกัน นะ6 คูณ 4นิ้วนะ เพราะนั้น ตรงนี้เราก็จะวัดมา4 1 1 2 3 4โอเค อ่ะขยับมาหน่อย เอางี้ดีกว่าวัดจากข้างๆเนี่ยเข้ามา2นิ้ว วัดเข้ามา2นิ้ว ฝั่งนี้อีก2นิ้ว มันจะเป็นการจัดหน้ากระดาษให้มีความสมดุลกันทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา อันนี้ไม่งงเนาะ ดีกว่า นี่มันก็ล่างบางๆเลย บางๆนะครับไม่ต้องไปกดน้ำหนักเลยเพราะเดี๋ยวเส้นพวกนี้เราจะลบออก ประมาณนี้ นะครับ คูณ 6อ่ะโอเค ด้านบนเราก็วัดลงมาสักประมาณ2นิ้วเหมือนกันอ่ะลองดูก่อน ข้างล่างก็วัดขึ้นไปอีก2ไม่ได้เพราะนั้นต้องใช้แค่ประมาณ1นิ้ว ประมาณ1นิ้วแล้วกัน เพราะนั้นถ้าใครที่มาไม่ทันในวันนี้ก็ จะเรียนตามเพื่อนไม่ทันนะนั้น ต้องบอกเพื่อนหน่อย ประมาณ7 นิ้วครึ่งอ่ะประมาณนี้ เราก็จะใช้ <coughs> วัดความกว้างก่อน4 นิ้ว นะครับ4 นิ้ว เอาจากฝั่งซ้ายก่อนนะ4 นิ้ว ตรงนี้ก็จะเป็น6 นิ้ว หรือจะวัดลงมาถึงขอบข้างล่างก็ได้นะอันนี้ประมาณ7 นิ้วครึ่งราวๆเนี่ย เดี๋ยวครูสาธิตแบบวิธีการแบบวัดแบบจัดหน้ากระดาษให้ balance แบบนี้ให้ดูก่อน ตรงนี้เพราะนั้นตรงนี้ก็วัดมา ความกว้างเท่าไหร่
สี่
4 นิ้ว นี่
อืม
แล้วก็วัดลงมา ตรงนี้เราก็วัดเข้ามาเท่าไหร่ครับ ด้านขวา
สี่สี่
4 นิ้วเหมือนกัน ตรงนี้ก็4 นิ้วเช่นกัน อันนี้คือการจัดหน้ากระดาษแบบ สมดุลหรือความ balance นะครับเราจะไม่แบบ ไปทางซ้ายหรือทางขวา โอเคนะเข้าใจนะ อันดับแรกอันนี้เข้ามา1 เซนก่อน วัดเข้ามาด้านข้างเท่าไหร่
สองนิ้ว
ตรงนี้2 นิ้วนะ นี่ตรงฝั่งนี้ก็2 นิ้วเช่นกัน ตรงนี้เท่าไหร่
สี่นิ้ว
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ วัดลงมาเท่าไหร่
หนึ่ง
1 นิ้วนะครับ ด้านล่างก็วัดขึ้นไป
หนึ่งนิ้ว
1 นิ้วเช่นกัน <coughs> ต่อไปความกว้างของพื้นที่งานความกว้างเท่าไหร่
สี่นิ้ว
4 นิ้ว นะครับแล้วตรงนี้เท่าไหร่ประมาณ7 นิ้วครึ่งราวๆนี้เนาะ ประมาณ7 นิ้วกว่าๆราวๆนี้ 7.30 นะ 7.1 ส่วน 2ก็ได้วิธีการ ประมาณนี้เราก็จะได้พื้นที่งาน2ชิ้นแล้ว
เอาไปเลย
นี้ นิโต้ก็ติดลงไป แต่ถ้าเราติดลงไปนานๆมันจะเกิดอะไรขึ้น
มันจะกินเนื้อกระดาษ
มันจะกินเนื้อกระดาษเราก็ซับที่ตัวกางเกงเราก่อนสัก 2-3 ครั้ง นะครับ ไม่ควรให้มันติดอยู่บนพื้นที่งานเราเกินสัก ประมาณไม่ควรเกิน สักประมาณ 3-4 วันนะถ้าไม่งั้นมันจะกินเข้าไปในเนื้อกระดาษ นี้ไป
อ่านเรื่อง อืม ดูได้เลย
โอเค
เรื่องอะไร
นะครับอันนี้สมมติว่าอันนี้คืออันแรก เมื่อกี้ครูบอกรสชาติไปทั้งหมด4รสชาติใช่ไหมมี1มี
เปรี้ยว
เปรี้ยว เปรี้ยวหวาน
เป็น
เผ็ด
แล้วก็จืด
แล้วก็จืดใช่ไหมเอาเก้าอี้มานั่งดูดีกว่าน่าจะใช้เวลาอยู่ <coughs> เปรี้ยวหวานเผ็ดจืดนะเดี๋ยวเราจะมาโหวตกันว่าอยากเห็น สีอะไรโทนสีแบบไหนเอารสชาติไหนก่อน อย่าลืมใช้กระดาษกาวนิโต้เนี่ยนะครับ ลูบไปอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้กระดาษกาวเนี่ยมันแนบชิดลงไปบนตัวชิ้นงานเราอีกทีหนึ่งก่อน อ่ะ ทีนี้ <coughs> มันจะมีสิ่งหนึ่งที่เขาเรียกว่า colorway นะ เราจะวัดจากด้านข้างมาเนี่ย1เซน1เซนวัดลงไปเลย1เซน ความกว้าง เอาความกว้างเอาแค่ช่องละ1เซนพอ ช่องละ1เซนพอ ช่อง colorway หมายถึงว่าสีที่เราจะใช้ในงานเราเนี่ยมันจะมีสีอะไรบ้างนะ เราก็จะ เหมือนกับเทสลงไปบนพื้นที่นี้เราจะไม่เทสสีแบบมั่วๆขอยังลบหน่อยดูตีพลาดนิดนึง1เซน อันนี้ก็วัดเข้ามา1เซน สมมติว่าใน1ช่องเนี่ยครูคิดว่าน่าจะใช้สีสักประมาณ เดี๋ยวเรามาดูก่อนดีกว่าว่ามันจะมีสักกี่สี แล้วเราก็ตีช่องไว้เลยตรงนี้วัดไปเลย1ช่องละเซน นะมันก็จะมีตัวเลข เป็นหลักที่เป็นเซนติเมตรอยู่1 2 3 4 5 6 7สมมติว่าครูน่าจะใช้ประมาณ8สีในช่องนี้ 1 2 3 4 5 6 7แล้วก็8แล้วเราก็ ตีช่องแบบนี้เข้าไป อันนี้คือสอนแบบทำงานให้แบบเป็นมืออาชีพเลยเนาะเราจะได้แบบ มีหลักการแล้วก็วิธีการที่ทำงานที่ถูกต้อง และช่องพวกนี้ เวลาเราลงหลายๆคนมันจะพลาดใช่ไหมแบบสีแบบเกินออกมานอกช่อง นิโต้ช่วยเราได้ช่วยได้เราได้เยอะมากนะครับ เอานิโต้ติดป้องกันไปก่อน ติดไปก่อนเซฟไว้ก่อน กางเกงที่เราใช้เนี่ยมันสามารถใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง เนาะมันสามารถทำอะไรได้บ้าง นั่นไงมันก็ต้องมีคนบอกว่าเอาไว้เช็ดสีเห็นไหม
อืม
เอาไว้สำหรับเนี่ยซักพวก นิโต้อะไรพวกนี้ก็พอแล้วนะครับคงไม่ต้องไปเช็ดสีหรอกเนาะให้เราเรียนศิลปะเนี่ยเราไม่จำเป็นต้อง แต่งตัวให้มันดูแบบเลอะเทอะอะไรเงี้ยนึกออกไหมครับ
อืม
นี่ดึงไว้ก่อน อันนี้ก็จะเป็น ช่องที่หนึ่งที่เตรียมไว้ที่จะลงสีเนาะ อ่ะ อยากดูรสชาติไหนก่อนในนี้ อ่ะใครอยากเห็นรส
เผ็ด
เผ็ดอ่ะเผ็ดยกมือ ยกมือโอเคงั้นไม่ต้องถามต่อ อันนี้เป็นรสชาติเผ็ดเนาะ
อ่า เบาหวานแน่เลย
โอเคเผ็ด
ถามว่าชื่ออะไร
กูจะวางตำแหน่ง เคยได้ยินหลักการแบบ Golden Ratio ไหม ที่เขาจะแบ่งหน้ากระดาษแบบนี้ แบ่งหน้ากระดาษแบบนี้ เป็น เขาเรียก Golden Ratio ก็คือสัดส่วนทองคำเนาะ มันจะแบ่งเป็น9ช่องแบบนี้
ชื่อ
ที่จะเป็นลักษณะเป็นก้นหอยอ่ะเคยเห็นใช่ไหม
อืม
ที่มาแบบนี้
แต่ไม่รู้จักชื่อ
Golden Ratio หลักการประมาณนี้ อันนี้ครูจะสอนในเรื่องของตำแหน่งการวางองค์ประกอบให้มันมีความน่าสนใจ นี่ประมาณนี้เพราะฉะนั้น ตำแหน่งจุดตัดตรงนี้คือตำแหน่งที่นักเรียนจะวางตำแหน่งไหนก็ได้แต่อย่าวางตำแหน่งตรงกึ่งกลางภาพ เคยเห็นธงชาติของประเทศญี่ปุ่นไหม ที่เป็นพื้นสีขาวแล้วก็มีสีแดงตรงนี้ เพราะนั้นดวงตาของคนเราเวลามองก็จะมาโฟกัสที่ตรงนี้ ใช่ไหมที่จุดสีแดงเดียวเลยหรือธงชาติของประเทศเกาหลีใต้ นะที่จะเป็นสีแดงกับน้ำเงินแล้วก็จะมีภาษาเกาหลีที่อยู่ด้านข้างแบบนี้ ต่อให้มีพวกนี้มาถ่วงองค์ประกอบน้ำหนักดวงตาก็ยังมองมาที่ ตรงนี้อยู่แต่หลักของ Golden Ratio ก็จะแก้ไขปัญหาเรื่องของการวางตำแหน่งหรือ composition ในงานนะครับ โดยชิ้นนี้ หลายๆคนโหวตเป็นรสชาติเป็นเผ็ดใช่ไหม ครูก็จะวางตำแหน่ง ตัวละครของครูออกมาแบบนี้ อันนี้คือจุดเด่น ตัวละครครูจะให้มันเป็นพริกแล้วกันเนาะเพราะว่าพริกคือสัญลักษณ์ของความเผ็ดร้อนใช่ไหม ถ้าเรียนสังเกตดูจริงๆแล้วเนี่ยมันมาจากรูปทรง มันมาจากรูปร่างสามเหลี่ยม เห็นไหม มันมาจากรูปร่างสามเหลี่ยมไอตัวพริกเนี่ยแล้วเราก็แค่ปรับ ให้มันมีส่วนโค้ง อะไรแบบนี้เท่านั้นเองนี่คือหลักที่ครูสอนวิชา การออกแบบตัวละครเนาะให้กับพี่ๆชั้นปีที่3นะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือการวางตำแหน่งไอ้ตรงนี้ ถามว่าครูลากออกมาทำไม เดี๋ยวครูจะเอานิโต้ตัดตรงนี้ออกมา เพื่อให้เป็นพื้นที่งานตรงนี้อันนี้คือพื้นที่งานที่มันหลุดออกมานอกเฟรมได้ งงไหมเอาขอคัตเตอร์หน่อยขอคัตเตอร์หน่อยเดี๋ยวครูจะตัดให้ดู
ได้แล้ว
คัตเตอร์ต้องให้มัน เปิดใบแค่ประมาณข้อเดียวพอนะครับแล้วเวลาตัดไม่ต้องไปกดแรงมากถ้ากดแรงมากมันจะเกิดอะไรขึ้น
ได้
กระดาษทะลุเลยครับขาดเลยต้องค่อยๆเบาๆ เหมือนเราค่อยๆลูบลงไปบนงาน แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ค่อยใช้ส่วนปลายของคัตเตอร์เนี่ยค่อยๆ ดึงขึ้นแบบนี้แล้วการดึงกระดาษกาวออกดึงนิโต้ออกอย่าดึงแบบตรงๆแบบนี้ให้เรียนดึงแบบเฉียงๆนี้ พอเห็นใช่ไหมเห็นใช่ไหมข้างหลังเห็นนะเห็นไหม ดึงเฉียงๆให้กระดาษกาวเนี่ยมันขนานไปกับ ตัวกระดาษของเรา นะครับแบบนี้ อันนี้ทุกคนเข้าใจนะ เสร็จแล้วอย่าทิ้ง มันยังใช้งานได้อยู่ เอาติดด้านข้างไว้ก่อน อันนี้คือการประหยัดส่วนใหญ่แล้วดึงนิโต้ออกแล้วทำไง
พยายาม
ขยำเลยนะครับเสียดายมันแพงเนาะ อันนี้คือวางการวางตำแหน่งเพราะฉะนั้นทิศทางตรงกันข้าม ทิศทางตรงข้ามจะต้องเป็นอะไรอันนี้เป็นจุดเด่นแล้ว ในภาพจะต้องมีจุดเด่น ต่อมาก็เป็นจุดรอง นะ ครูจะวางตำแหน่งอันนี้ ให้เป็นจุดรอง ก็คือ พลิกอีกอันหนึ่งเป็น character อีกอันหนึ่งอันนี้จะตัวยาวๆกว่า เคยได้ยินพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกไหม
โอ้ยเป็น
มันชื่ออะไรนะ Ghost Pepper ใช่ไหมไอเนี่ยแหละคือ Ghost Pepper ที่ครูจะเลือกมาใช้ นะ แล้วก็สัญลักษณ์อีกอย่างที่แสดงถึงความเผ็ดร้อนคือรูปอะไร เปลวไฟใช่ไหม ครูก็จะใส่เปลวไฟตรงนี้มา อ้อนมายังเนี่ยอ้อนมายัง
อ่า
มาทันไหมเนี่ยลูกเอ๋ย
อืม แต่ผมว่าไม่ทัน
จะมาไหมถามดิ
อ๋อขึ้นรถแล้วค่ะ
เออ ไม่อยากครูไม่อยากเช็คให้ใครขาดเนาะแล้วก็ไม่อยากให้ใครตกในวิชาของครูด้วย แต่วิชาครูจะเป็นวิชาที่ค่อนข้าง ให้คะแนนยากกว่าทุกๆคนเนาะเพราะว่ามันวัดกันที่ตัวชิ้นงานของนักเรียนเลย ครับ อันนี้ก็จะเป็นเปลวไฟอีกอันหนึ่งที่มัน นี่ขึ้นมา
อืม
ตัวละครนี้ครู ให้เราสามารถรีเสิร์ชข้อมูล หาในอินเทอร์เน็ตได้เนาะแต่ว่า ทางที่ดีที่สุดเนี่ยเราควรสร้าง character ขึ้นมาด้วยตัวเราเองเพราะนั้นการสร้างตัวละครพวกนี้ก็จะมาจากอะไรบ้าง รูปทรงพวกเลขาคณิต ใช่ไหม รูปทรงเลขาคณิตสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมอะไรอีกพวก รูปทรงอิสระอะไรพวกนี้ก็สามารถเอามาสร้างเป็นตัวละครได้ เช่น เหมือนตัวมินเนี่ยนเนี่ยเขาได้แรงบันดาลใจมาจากอะไร ลองสังเกตดูดิ
กล้วย
แคปซูลค่ะ
แคปซูลยา
มีเรื่อง
กับกล้วยจากกล้วย จากกล้วยแล้วเขาก็พัฒนามาจากตัวแคปซูลที่เป็นตัวแคปซูลของยา
มี มีเรื่อง
อะไรเงี้ยแล้วก็จะเกิดเป็นลักษณะของตัวละครขึ้นมาอะไร ข้อมูลแม่นมากพี่ไม้
มีเรื่อง มีเรื่อง
มินเนี่ยนไง
รู้จักไหมตัวมินเนี่ยนอ่ะ
ที่มันตัวรู้อยู่
ตัวสีเหลืองเนี่ย
มันเป็นสาว
ตัวที่เป็นอย่างเงี้ย
สีเหลืองสีบานาน่า
เนี่ย อย่างเงี้ยแล้วก็หัวอย่างเงี้ย
แล้วก็มีผมสามเส้น
ที่แบบ
รู้จักไหม
อ๋อ
ไม่เจ้านายบ้านไหน
รู้จักครับ
โอเคเนาะ
ตอนผม
เนี่ย ตัวมินเนี่ยน
ผมนึกว่ามินเนี่ยนแบบอื่น
มีแบบอื่นด้วยเหรอ
อะไรนะ อืม อะไรนะ ผมไม่รู้อยู่ อืม
อันนั้นน่าจะคนละอย่างนะคนละอย่างคนละอย่าง
มันคือตัวทรัพยากรที่อยู่ ที่สุด
ประมาณนี้นะครับนี่เปลวไฟอาจจะมีแบบ เปลวไฟที่มันร้อนที่สุดเนี่ยมันเป็นสีอะไร
สีดำ
สีฟ้าสีฟ้าสีฟ้า กระแสของ
ดีโอ้
ที่มันร้อนที่สุดอ่ะคือนั่นแหละไอ้ไฟที่มาจากเตาแก๊สอ่ะนักเรียนใช่
จุดแก๊สแบบไม่เห็น
อ๋อ
ยิง
ชอบดูอยู่
อ่ะ อันนี้คือการวางตำแหน่งแล้วอันนี้คือจุดเด่นอันนี้คือจุดรองส่วนอื่นๆก็จะเป็นจุดด้อยที่ทำให้องค์ประกอบของภาพเนี่ยมันสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวทีนี้เราก็มาใส่หน้าตาของมันหน่อย เผ็ดร้อนใช่ไหม Ghost Pepper มันเป็นพริกของเม็กซิกันไหมครูไม่แน่ใจ ใช่ป่ะใช่ไหมพี่ไม้
ไม่ได้
ตัวเองก็กิน น่าจะ
อ่า
เหมือนจะใช่ แต่ไม่รู้
แล้ว แต่ละเสียง
คุณยังรู้จักคนตามไหม
ถ้าใส่ขนตานี่อารมณ์เปลี่ยนเลยนะ
หวานจริง
จากน่ากลัวจะกลายเป็นแบบ
ก็ขนตาเป็นไฟ
นุ่มนวลเลยนะ
ๆโอ๊ยโอ๊ย
ก็ได้นะลองดูขนตาเป็นเปลวไฟ
สาม
ลองดู
มันจะมาหาเสีย
ถ้า ถ้าหากว่าแบบ เรามีไอเดียที่แบบจะลองเปลี่ยนจาก
เออ มันพยายามแบบ
ก็ตก
หน้ากลายเป็นหัวกะโหลก
ได้หมดได้หมดแต่เราต้องตีโจทย์ให้ได้ว่า ตัว character หรือตัวสัญลักษณ์ที่เราจะนำมาใช้เนี่ย มันเหมาะไหม มันเข้ากับเนื้อเรื่องเข้ากับธีมงานที่เรา เอามาใช้หรือเปล่าอะไรเงี้ยต้องดูด้วย
แล้ว
เป็นนรก
อย่างนั้นก็ได้อะไรเงี้ย
ร้อน เผ็ดร้อนสุดๆเลย
ขนตาไม่ผิดนรก
เออ ครูอาจจะเพิ่มเติมเข้าไปมันอาจจะเป็นพริกที่แบบเผ็ดร้อนที่สุดอาจจะมี เขาเรียกอะไรพริกย่างเหรอถูกปะ เออ
เสียมา
เคยกินไหมพริกที่มันเสียบไม้อ่ะ
เคยกิน
เออครับ
อาจจะคาบอยู่
ไม่กินเผ็ด
แต่ความจริงก็เหมาะ
อะไรเงี้ย
เกิดมันยากมาก เคยกินลองดู
ลักษณะของ ควัน
นอกมองให้สีดำ
เคี่ยวด้วยนะจ๊ะ
ต้มแดง
แยกกัน
อันนี้คือคลิปเลยที่
มีเขี้ยวขึ้นมา
ต้มแดงเหลืองดำที่ใช้นะครับ
พริกปีศาจไง
เก๋ๆมาน่ากลัว
ประมาณนี้นะครับ
จะมีสีเขียวปลายสุด
เสร็จแล้วครูก็จะแบ่งตำแหน่งเรื่องของแสงเงาเนาะ เพราะฉะนั้นไอ้หน้าตัวนี้ก็ต้องแบบ โหดๆด้วยเช่นกัน หรือจะไม่อันนี้จะแบบหมดแรงแล้วเริ่มหมดแรงเริ่มโรยลา พริกอันนี้เริ่มเหี่ยวแล้ว อันนี้ก็คือการแบ่งตำแหน่งแสงและเงา ที่ควรจะมีอยู่ในงาน มีพริกที่มันปลิว สักหน่อย
คอยเจอ
อันนี้คือการลาก การจัดวางองค์ประกอบตามหลักของ Golden Ratio เนาะแบบนี้เนาะต่อไปสีที่ครูจะเริ่มใช้ สีถ้าเป็นรสชาติเผ็ดมันก็ควรจะเป็นแบบโทนแบบโทนร้อนใช่ไหม อ่ะมาดูกันครูจะใช้อันดับแรกครูจะใช้เป็น
ส้ม
ยืมพู่กันหน่อยที่ จานสีมาให้ครูด้วย
โดนเล่าเรื่องงานสี ต้องให้ดูกล้องเลยเหรอ
เลยไป
นี่คือจาน
กินลง
เดี๋ยวขาดสีส้มแดงแป๊บนึง
กินลง
ส้มแดงเหลืองดำ
อันนี้เอาแบบสีที่แบบส่วนตัวมาทำให้ดูเลยนะ
เออเขาถ่าย